สบายดีเด้อพี่น้องสุผู้สุคน ตอนนี้ก็มาพบกับจารแม็ก Channel คือเก่า ก็บ่ได้ไปตายทางใดพี่น้องเอ้ย ก็อยู่หม่องเก่านี่แหละพี่น้องเนาะ นี่ๆๆ มื้อนี้ก็ได้มาถ่ายทำบรรยากาศกกหมากค้อให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งฮับชมฮับฟังเด้อพี่น้องเด้อ ไผเข้ามาเห็นแล้วก็โอ้ย อย่ากลืนน้ำลายลัดได้พี่น้อง ดกขนาดหมากค้อบ้านข่อย ดกอีหลีเด้อปีนี้ ข่อยว่ามันสิท่วมแล้วมันสิแล้งแล้วปีนี้พี่น้อง นี่ๆๆ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าถ้าหมากค้อดกเนี่ย โอ้ยเนาะ น้ำก็อยากอุดมสมบูรณ์ดีได้เพิ่นว่า นี่ๆๆ โธ่ มีพญาลิงลมเพิ่นได้ขึ้นกกไม้เด้อพุ้นน่ะ ขึ้นปิดเอา ส่วนหลายก็บ่อยากให้ฮานให้ฮอลงเลยพี่น้อง ปีหน้ามันสิบ่เป็นหั้นนะพี่น้อง พญาลิงลมเฮาขึ้นนั่นล่ะ เบิ่งเด้อหมากค้อเด้อพี่น้องเด้อ ดกอีหลีหมากค้อพี่น้อง เป็นพวงเป็นพั่วเป็นปุ้มอยู่พี่น้อง เฮาลงมาแล้วเฮาก็ไปตำกาบมันล่ะ แกะกาบออกแล้วก็ตำกาบมัน แล้วก็ซั่วบาดนี้พี่น้อง ซั่วกินกับข้าวแซ่บคักอีหลี โดยผู้กินข้าวบ่แซ่บเนี่ย กินหมากค้อนี่แซ่บเด้อพี่น้องเนาะ ก็เป็นยาดีชนิดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ยาดีอายุวัฒนะ หมากค้อบ้านข่อยได้ เป็นได้ ได้หลายบ่หัวหน้า บายบายกล้องให้แน่นี่ ดกอีหลี ดกอีหลี หมากค้อดกอีหลี มีทั้งหัวเล็กเด็กน้อยเนาะ สาวส่ำน้อยนี่ ยิ้มค่อยๆ ก็งาม นั่น ยกมือไหว้อย่างดีเนาะ สาวส่ำน้อย ยิ้มค่อยๆ ก็งาม เพิ่นว่าเนาะ สงสัยจะมีท้องแล้วมากินหมากค้อนี่ เอาจับเจียได้ จับเจียได้ ดกขนาดพี่น้องเอ้ย พัดแม่นว่าดกกระดอกกระเดี้ยหมากค้อปีนี้ ผู้ใดอยากได้ พี่น้อง FC อยากได้ก็อย่าลืมติดต่อจารย์เด้อ สิเอาไปฝากไปต้อนให้ คันอยู่ไกลหลายก็ส่งบ่ถึงได้พี่น้อง คันอยู่กรุงเทพฯ ก็ได้ ส่วนหลายอยู่ทางกรุงเทพฯ เนาะ ทางเมืองนอกเมืองนาเพิ่นเข้ามาเบิ่ง เพิ่นฮับชมฮับฟัง สะออนเด้ ธรรมชาติบ้านเฮา นี่ๆๆ ท่งไฮ่ท่งนาเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งงามๆ นี่ นี่ๆ ตัวนี้ก็ได้มีญาติพี่น้องชาวไฮ่ชาวนาเฮาก็ได้มาไถหุดไฮ่หุดนาไว้นี่ พี่น้อง กกไม้กกตอกก็ยังอุดมสมบูรณ์ดีอยู่ ฝั่งนี้ก็เป็นหนทางนี่ ทางนี้ก็ทางเข้าเมือบ้านตาลเทิง แปะกับบ้านหนองลีนี่แหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังเก็บหมากค้อ ปิดหมากค้อใส่ตะกร้ากะต่าเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็สิได้เอาเมือแกะกาบออก ก็ตำกาบ แล้วก็ซั่วพี่น้อง ซั่วใส่หมากพริกปลาแดก แป้งนัว ข้าวคั่วแล้วพี่น้อง กินแล้วเนาะวันนี้ แซ่บ ประมาณนั้น น้ำลายเหย นั่น แม่ใหญ่พ่อใหญ่เฮาสิได้เข้ามาหาชมมาฟังกะ โอ้ย อย่ากลืนน้ำลายหลัดเด้อแม่ใหญ่เด้อ คันอยากกะสิฝากไปให้ดอก นี่ๆๆ หมากค้อธรรมชาติบ้านเฮานี่ หากินยากได้ เดือนละทีปีละเทื่อจั่งได้กิน เฒ่าแก่มาจากกรุงเทพฯ พุ้นนั่นนี่ ลงกรุงเทพฯ วันที่ 20 ปลายเดือนหน้านี่ เพิ่นสิลงกรุงเทพฯ แล้วนี่ เพิ่นสิเอาเมือเป็นกระสอบพุ้นนี่
ลงนำอยู่เด้อ
นี่ก็เพิ่นสิลงกรุงเทพฯ คือกัน นี่สิเป็นสาวกรุงเทพฯ แล้วนี่ ชื่อน้องน้ำ
น้องเอ้ย กำลัง
อันนี้ก็สิไปคือกันบ่ ท้าวน้อยนี่ก็ได้
ไป
ไปกรุงเทพฯ คือกันนี่ ลงวันที่ 20 ปลายบ่
ไป
อ๋อ โอเคบ่ พอบ่
โอเคแล้ว
หิ้วเอา
เอาหิ้วเอา ถือเอา มาเดินผู้ ยังไกลเติบพี่น้อง ย่างลงมาเอาหมากค้อกันนะ เอาย่าง กลับละบาดนี้ กินหมากค้อเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง แผนที่ประเทศลาวเต็มหลังอันเนี้ย ลายเต็มหลัง
กินบ่พี่น้องฮะ
กินส้มเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากคอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ
สิเอาไปส่งเหรอ
จานสิไปส่ง
แล้วก็มีบริการส่งถึงที่
คันอยู่ไกลหลายก็ส่งบ่ได้แล้วเนาะ
คือบ้านโคกนี่ส่งได้บ่
แถวบ้านโคก บ้านด่าน หนองลี หนองสะพัง บ้านตาล ส่งได้อยู่หมากค้อนี่
มีบริการเก็บปลายทาง
ความพังแล้วส่ง อันส่งบ่ได้พี่น้อง ส่งตู้ไปรษณีย์เนาะ ส่งลงกรุงเทพฯก็ได้อยู่
มีเอฟซีอยู่ประเทศไทยอยู่บ่
เอฟซีอยากก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อ
อยากกลืนน้ำลายเอา
อยากก็ให้กลืนน้ำลายเอาบ่
<coughs>
หมากพริก ปลาแดกแป้งนัวก็บ่ได้เอามา เอาแต่เกลือ
เกลือกับน้ำตาลน่ะ
เฮ็ดพริกแจ่วมาอยู่
แจ่วผงเนาะ บ่ได้ตำซั่วให้พี่น้องเอฟซีเฮาได้เบิ่งเนาะ
แกะกับคนเลยแล้วล่ะ สิเป็นหยัง
บ่แซ่บ
บรรยากาศอยู่เถียงไฮ่เถียงนาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่มีลูกน้อยไกวเปนอนอยู่เถียงไฮ่เถียงนา หว่านข้าวเฮ็ดฮั้วยังบ่ทันแล้ว ยายเพิ่นก็เอาหลาน ผู้เฒ่าเลี้ยงลูกน้อย ผู้เฒ่ามีเงินเดือนเด้อ ผู้เฒ่าคุมื้อนี้
มาหาลูกกินในกลางนาค่ะ โอ้ย น่าปวดแขนเด้นี่
บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาเฮาเงียบมิดอิ่มซิม มีแต่เสียงลมพัดวีวี พี่น้องเอ้ย
บ่าวเฒ่า นกขัน นกเขาขัน นกอีกู้กู้
มีเด็กน้อยนักเรียนนักศึกษา มื้อนี้เขาก็ได้มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ โอ้โห อยู่ภาคภูมินี่แหละพี่น้อง เขาเจ้าเลี้ยงงัว หาเห็ดเผาะไปพร้อม ขุดจิหล่อไปนำ บ้านเฮา
เก็บยี่เดือนเนาะ
ยายเพิ่นก็นอน นอนไกวหลานเพิ่น กินเป็นตาแซ่บเนาะ คันส่วนแฮงสดคัก
เอาแม็ก เดี๋ยวคือผี เพิ่นได้ว่ามายืมเงินยืมคำนำ
ยกโป้ใส่ ยกหมากค้อแล้วก็ยกค้อมาให้พี่น้องเอฟซีเพิ่นเบิ่งนั่นนี่ กลับมาให้เพิ่นเบิ่งน่ะ ใส่มือนี่ กินแซ่บๆ กินให้เพิ่นเบิ่งคักๆนะ ยำทั้งกาบเลย บ้วยกันเลย
บ่สมปานใดเนาะ
หมากค้อบ่ส้มนี่ก็ม่วนแล้วเนาะ ไปหาหมอได้ละปากเนาะ
พอดีกินก่อน บ่สมปานใด
ลิ้นบ่มีรสชาติบ่
พอดีแซ่บ ไปละ ยายมันก็กินกองใหญ่แฮะ
คือน้ำบ่ได้เห็นนี่
กาบมันแซ่บกาบ
ตำน่ะ ตำใส่กาบมันปรุงมันดีๆ แซ่บ
แน่นคักกาบ
โฆษณาไว้ โฆษณาสินค้าเนี่ย เอาแม็กไว้
หมากค้อเด้อว่าซั่น
มาเด้อญาติพี่น้องกินหมากค้อ ว่ามามาพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน มามา เดี๋ยว
โอ้พี่น้อง
โอ้ ยกโป้ ยกโป้พี่น้องว่าซั่น น่ามันฮู้จักเว้ย
เออ
ฮู้จักความแล้วเนี่ย ยกโป้พี่น้อง แซ่บๆ พี่น้องแล้ว แซ่บๆ แล้วก็ยกโป้
ซ่องหยัง ซ่องบ่าวแม็กสแต็กแดกตับ
ว้าย มันซ่องกับเจ้าได้นั่นนะ
ช่องอีทไปแล้วกันนะ
ช่องบ่าวอีทเพิ่นอะนะ ไปแทรกแซงเพิ่นบ่ได้เนาะ หมากค้อ หมากค้อเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยมักแต่บ่าวเฒ่านี่ล่ะ เดทไอดอลของบ่าวเฒ่าและจารแม็กมณี Channel แล้วก็
บ่าวเฒ่านี่
บ่าวอีท สแต็กแดกตับ แล้วก็บ่าวแดงพร้อมเนาะ แล้วก็ปุ้นปุ้นพาเพลินเนาะ การจารก็เป็น FC ของมันพี่น้องยูทูบเบอร์ประเทศไทยหลายเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นแต่ว่าพี่น้องประเทศไทยเป็นยูทูบเบอร์ ทางลาวก็มีคือกันเนาะ ทางข้าพเจ้าก็หลายคือกัน ทางไทยก็เนาะ ทางไทย ทางข้าพเจ้าก็มีหลายคือกันเนาะ ยูทูบเบอร์ เป็น FC ของเพิ่นคือกันเด้อพี่น้องเด้อ นะ สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายยายห่างพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้าพเจ้าได้ทำคลิปต่อไปเนาะ ก็ขอฝากในหมากพริก ในหมากแข้ง ในมะเขือนี่แหละ ถิ่มใส่กะตะกร้าข้าวหมากให้พี่น้อง FC ไปปลูกไปฝัง หดน้ำหดในเอา ให้จารแม็กมณี Channel นี่ก็ให้งอกให้งามเด้อ ให้มีชื่อมีเสียง ให้โด่งให้ดังเด้อพี่น้อง FC อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เอา ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบคุณขอบใจนำหลาย
ว่าจะกินหมากค้อก่อนเด้อ
กินหมากค้อก่อนบาดนี้ เป่าให้บิน เป่าให้มันบิน ให้ เป่าแฮง เป่าแฮง เอาเป่า เป่าให้มันบิน
เอาไว้
เออ
มาหน้ามา
โอ้ย
มาแล้ว